ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านและสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ พาชมง่อนลอยนะครับ ง่อนลอยนำเข้านะครับ พ่อจะเป็นทางคุดมรกตนะครับ ทางของครูน้อยนะครับ นี่ครับ พ่อจะเป็นของทางครูน้อยนะ ครูน้อยได้ผสมนะครับ ได้นำพ่อกับแม่เข้ามาทางเวียดนามนะครับ พ่อจะเป็นคุดนะครับ แม่จะเป็นแม่นำเข้าครับ คุดมรกตนะครับ ผมได้นำเข้ามาแต่ตอน 4 เดือนนะครับ ตอนนี้ไก่อยู่ประมาณ 6 เดือนนะครับ สวยๆ ครับ ตัวนี้จะเป็นง่อนลอยเลยนะครับ ง่อนลอยเลยครับ ฝากติดตามนำครับ พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ไก่อยู่ราว 6 เดือนครับ นำเข้ามาแต่อายุ 4 เดือนนะครับ พาชมครับ ไก่ง่อน ลูกลอยสวยๆ นะครับ ฝากติดตามนำอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ